อะชืบ อะชืบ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 โอเคว่าไง เออตอนนี้เนี่ย นี่คือสนามแห่งประลอง โอ้ นี่มันสนาม warrior นี่มา โอเค แดง เตรียมตัวนะ ไปไปเลย โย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 อะจึบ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 นี่ไง เฮ้ย เก่งมากเลย โอ้โห โอเค โอเค แดงมาเลย โอเค ได้เลยเดี๋ยวจึบ อะจึบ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 โอ้โหอะจึบโอ้เต้เฮ้ย โอ้โหเก่งมาก โอ้โห ต่อไปเหลือง โอเคอะจึบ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 ว่ายลื่น เอ้าเฮ้ยหายไปไหนอะเอ้าไม่รู้อ่ะเฮ้ยไปไหนไปไหน โอ้โห เฮ้ยอยู่นี่อ่ะเนี่ยอยู่นี่เหรอ <laughs> หาจริงๆเลยเนาะโอเคใช่ไหมล่ะนี่ไงมันฟาร์มได้มันตกลงไปได้นี่ไงไงโอเค โอเคต่อไปฟ้าแหละเยสโอเคไปเลยไปเลยไปเลยเร็ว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  <coughs> จึ๊บเอาจึ๊บเอาจึ๊บเย่โอเคน่าขอบคุณมากเลย เฮ้ยกลัวน่ะผมกลัวเฮ้ยเดี๋ยวผมไปให้นั่นแหละโอเคจึ๊บโอเคไปก่อนนะโอเคโอเคอันนี้แหละเอาไว้นี่แหละโอเค โอเคไปเลยไปกันเลยดีกว่านะครับผมโอเค อะจึ๊บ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 โอ้โห นี่คือสนามการทดเวลาหรือว่าการนี่แหละโอเคเริ่มเลย อะจึ๊บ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 โอ้โหลื่นลื่นลื่น จึ๊บจึ๊บโอ้โห นี่แหละอะจึ๊บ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 โอ้โห อะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บโอ้โห โอเคนายทำเก่งมากเลยโอเคเหลืองโอเคได้ฟ้าฟ้าได้เลยโอเคเหลืองเหลืองเขียวเขียว นี่ม่วงม่วงโอเค เขียวไงเย่ได้แล้วเว้ยรับโล่ทองคำเลยดีกว่า
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมีสามด่านโอ้โหอะไรวะเนี่ย
นิ่งไปเลยไปเลยไปเลยโอเค โอเคไปกันเลยดีกว่ามับผมให้ จึ๊บอือหือเจอจึ๊บจึ๊บอืมจึ๊บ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 โอ้โหจุดนี้แหละ จึ๊บอือหือจึ๊บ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 อือหือเฮ้ยขึ้นมาได้ไงเนี่ยโอ้โห เหลืองชนะเย่
ชนะแล้วเฮ้ย
นี่ดาสลาม
อะเจ้ยหายไป
จึ๊บจึ๊บจึ๊บอะจึ๊บเย่ โอ้โหอะจึ๊บอะจึ๊บ
โอ้ยเหล็กโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บเว้ยโอ้ยมันล่วงมันล่วงโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้โหจังหวะนี้แหละเย่ชนะแล้ว อะจึ๊บโอ้โหจะจึ๊บอะจึ๊บโอ้
ว่าหงายท้อง
เออแค่เปิดเท่านั้นเองจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บ โอ้โห
เย่ชนะแล้ว
อะจึ๊บ
โอ้ยเจ็บ
อะจึ๊บอะจึ๊บโอ้โหขั้นเทพ อะจึ๊บเย่ชนะแล้วเว้ยโอ้โหอะจึ๊บ
โอ้ยหงายท้องโอ้ยเย่
จึ๊บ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 
โอ้โหดีมากเลย
จึ๊บอะจึ๊บ
โอ้ยหงายท้อง
โอ้โห อะจึ๊บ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 โอเคอะจึ๊บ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 โอ้โห เย้ชนะแล้วเฮ้ย โอ้โหประมวลใช่ใช่เฉยเลยโอ้โห โอเค เรามาดูกันเถอะอ่า แหละโอเค อันนั้นคือรอบสุดท้ายแล้วนะตอนเนี้ยรอบสุดท้ายแล้วนะณตอนนี้ไปเลยไปเลยแดงโอเคหยุดก่อนหยุดก่อน ไปเลยเขียว ไปเลยโอเคส้มหยุดก่อน ไปเลยแล้วเราเข้าไปเลย โอเคฟ้าฟ้านี่ก่อนอือหืออะจึ๊บ อะจึ๊บโอ้โหอะจึ๊บอะจึ๊บอือหืออะจึ๊บจึ๊บ โอเคอะจึ๊บโอ้โหอะจึ๊บโอ้โหจังหวะนี้แหละอะจึ๊บจึ๊บอือหืออะจึ๊บโอ้โหโอ้โหลื่นโคตรๆเลย อะจึ๊บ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  อะจึ๊บอะจึ๊บตึ๊ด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 จึ๊บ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 โอเค จึ๊บจึ๊บโอเคตรงๆเลย นี่แน่อะจึ๊บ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 โอเค จึ๊บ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 โอเคโอเคโอเคจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคโอเค โอเคอะจึ๊บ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 โอเค จึ๊บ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 โอ้โหเย่โอเค โอ้จึ๊บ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 โอเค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 จึ๊บอะจึ๊บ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 โอ้โห โอ้คือจึ๊บโอ้โหสีแดงนี่มา เฮ้ยผลปรากฏว่า โอ้โหได้รับโล่ทองคำเลย
โอเคนายเก่งมากนะเพื่อนได้รับโล่ทองคำแล้วนะ
โอเคขอบคุณมากนะเพื่อนโอ้โห ดีใจด้วยนี่มันโล่ทองคำที่ดีที่สุดเลยเย่ โอ้โห จึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บโอ้โหเฮ้ยเนี่ยหมูนี่ แล้วอ้าวมันหายไปเลยนะว่ะ ทำไมวะเนี่ย จึ๊บโอ้โห จึ๊บจึ๊บโอเคนายนายเก่งมากนะเพื่อนโอเคได้รับโล่ทองคำ เย้ชนะแล้วเว้ยจึ๊บ โอเค โอเคขอบคุณมาก อะจึ๊บโอ้โห อะจึ๊บ อะจึ๊บโอ้อะจึ๊บ ดึงดึง เย่ชนะแล้วนะครับผมโอเคขอบคุณมากนะได้รับโล่ทองคำได้รับโล่ทองคำโล่ทองคำโอเคได้แล้วเย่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 โอเค เอ๊ะแล้วจะไปยังไงวะเนี่ยเออแล้วทุกทุกทุกตัวไปไหนวะเนี่ย หรือว่าน่าจะเป็นไอ้ตัวเนี้ย หรือเปล่า แล้วไปไหนอะโอเค อืม โอเคลองเขียนกันดูกัน แล้ว ม่วงไปไหนอะ
ท่านไม่รู้ครับ
อะไรนะเป็นหุ่นยนต์แน่นะ อะจืบ นี่เอ้ยเอาเพื่อนไปไหนอะเพื่อนไปไหนโอเคนั่นก็ได้จึ๊บ อ้าว โอ้ฮึบอ้าวชิบหายละ จึ๊บอ้าวแล้วนายกั้นทำไมอะ เออ อืม โอ้โหกั้นทำไมอะเออเจ็บทำไมกั้นทำไมอะโอเค หาทางออกยังไงวะเนี่ยอืมนี่แทนแล้วเหรอ
ไม่ให้ครับไม่ให้เข้าไปครับอะไรนะ อะไรนะ
ไม่เข้าไปครับ
เอ้ยอะไรเนี่ย นี่หรือว่าจะเผลอปังไว้ตรงนี้ไปเลยก็โอ้โอ้ยชิบหาย
อะไรวะเนี่ย เอ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหสมวิญญาณเมสซี่ จึ๊บโอ้โห แนวสายลับแม่งเลยอะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บ
โอ้ยโอ้โหเจ็บชะมัดเลย
อะจึ๊บเออเอาหมูไม่ขังเลย
ไม่ไม่ไม่อะไรของมันวะเนี่ยไอวิน
อะจึ๊บโอ้ยชิบหายอยากฆ่าใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดให้เลยอะจื้ยจึ๊บจึ๊บโอ้โหจุ๊บนี่เนี่ยจึ๊บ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 โอเคจึ๊บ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  โอเคโอเคครับผมโอเคทำเป็นพ้นโอเค เดี๋ยวจึ๊บอะจึ๊บโอเค อันนี้แหละเหมือนเหมือนแม่มดนั่นแหละอะจึ๊บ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  จึ๊บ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  ท่านนายพลครับท่านนายพลส้มครับ ว่าไงเราจะทำอะไรอยู่ล่ะเราไปกันก่อนเลยดีกว่าเราไปตามแผนเลย เออแล้วแผนยังไงบ้างแล้วมันดีหรือหรือยังไงเหรอ เออแผนเหรอครับเออแผนอันนี้คือ เราเข้าไปที่ประตู Enchant ผมนั่นแหละ หรือว่าประตูนรกแล้วก็ไปที่ด่านด่านนรกนั่นแหละครับผม แล้วก็ เราเราไปทั้งสี่คนแล้วก็จับกลุ่มแล้วก็ คุกแน่นอนนะครับ แล้วเอายังไงล่ะนายทำเก่งมากนะเพื่อน โอเค ผมนายจะมีแผนนะ ขอสลักแป๊บนึงโอเคอะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บโอเค จึ๊บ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  อะจึ๊บนี่แน่อยากฆ่าใช่ไหมล่ะ โอเคอุ้ยนี่มัน warp ได้นี่โอเค warp แม่งเลย ไอไปไหนเนี่ย
เย็ดกูฉลาดเว้ย
อะจึ๊บโอเคโอเคโอเคอะจึ๊บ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 โอเคอะจึ๊บอือหือ
โอเคนะคะเธอ
อะจึ๊บโอเค
โอ้โห
จึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บโอเคอะจึ๊บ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 โอเคเจอแหละอะจึ๊บอือหืออะจึ๊บโอ้โหนี่ไงสลามอือหือจึ๊บอะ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 จึ๊บโอเคอะจึ๊บอือหือโอเคโอเคโอเค
ไปเลย โอ้โห เสียวโคตรๆเลย
อะจึ๊บอืมอะจึ๊บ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 โอเคน่าจะคิดได้อยู่นะโอเคไปก่อนไปก่อนอะจึ๊บอืมโอเคอะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บโอเคอะจึ๊บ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 โอเคนี่แหละอือหือจึ๊บโอ้โหไปได้ละจึ๊บโอเคอะจึ๊บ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 โอเคอะจึ๊บอือหืออือหือหลังจากนั้นโอเค
เอ้ย เอาไหน
โอเคอะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บโอเคโอ้ยอะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บโอเคอะจึ๊บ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 อือหือโอเคจะไว้เลยอะจึ๊บอ่าใช่เลยใช่เลยโอ้โห my god holy shit จึ๊บอือหือโอเคโอเคอ่ามีแผนอยู่เนี่ยแผนสำรองนี่แหละอะจึ๊บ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 โอเคอะจึ๊บนี่แน่กันแม่งเลยเหมือนภาคก่อนแม่งแม่งกันได้ด้วยโอเคโอเคนี่มันหมูก็ไปแล้วนี่แล้วเออเออม่วงไปแล้วนี่โอเคไปไปละ
เฮ้ย หมูอย่าตาม โอเค อย่าตาม อย่าตาม วิ่ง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 
โอ้โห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 
นี่แน่นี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 ่แน่นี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 ่โอ้โหต้นหัว
นี่มันกำแพงนี่หว่าเฮ้ยอะจึ๊บโอ้โห
แกะไอ้แกะ
สลักเลยนี่
โอ้ยอย่าหนีไปไหน ไอ้ยิบหายแล้วชิบหายแล้ว ไปก่อนแล้วกัน ไปก่อนแล้วกัน โอ้ไปละ
อ้าโหอือหือเฮ้ยโอเคอือหือนี่มันนี่มันมาประตูนรกนี่หว่าเฮ้ยนี่มันใต้ดินนี่หว่าแล้วทำไมมันมีคฤหาสน์วะเนี่ยโอ้โหกองกำลังหมูเพียบเลยอืมคิดยังไงดีเนาะเอาท่าสไปเดอร์แมนแล้วกันนะโอเคนี่แหละโอเคห้าสี่สามสองหนึ่งไปได้
เลย โอเคอะจึ๊บ
อือหือสไปเดอร์แมนอะจึ๊บอือหือโอเคโอเคไปก่อนละกันอะจึ๊บโอ้โหเราเล่นเป็นสายลับดีกว่าโอเคนี่คือตรงนี้แหละแล้วก็ตรงนั้นก็ได้นะเอ๊ะมันแอบไปตรงไหนวะเนี่ยโอเคใส่ใจพิฆาตก่อนโอเค เออเออม่วงเราต้องเออใช่ม่วงเราต้องไปที่ตรงนี้แล้วประตูนรกอยู่ข้างๆแล้วจะเอาไอ้นี่ไปเอาเอาแอป Minecraft และจะมีปฏิกิริยาแห่งซ่อนนิดหนึ่งนั่นก็คือ ทำความตามคิดก็ได้และทำตามความสร้างสรรค์ก็ได้ และถ้าเป็นอย่างนี้มันจะเป็นแบบนี้เฮ้ยใช่ไหมล่ะแล้วเอ๊ะนี่มันอะไรนี่ แล้วต่อ แล้วถ้าเอามาเสร็จแล้วเรียบร้อย แผนยึดของโลกจะสำเร็จเฮ้อฮ่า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 
ใช่เลยขอบคุณมากนะเพื่อนโอเค เฮ้ยนี่มันบอกเพื่อนก่อนดีกว่า
โอเค โอเค
ท่านนายพลส้มครับเอ้ยเดี๋ยวโอเคท่านนายพลส้มครับตอนนี้มันหนีไปแล้วครับ
อะไรนะ เฮ้ย นายจะปลดเกษียณไปไปซะ ไม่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  โอเคไอ้สั่งกองกำลังโจมตีเดี๋ยวนี้
ไม่ไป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 
เร็วโอเคโอเค โอเค นายต้องสู้นายต้องไปขอบคุณครับโอเค อืม อืมจะไปได้เอาเจอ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 อืม
เอ้ยมีแผนแล้วเนาะโอเค อาจจะตามมาเขาโอเคบินไปเลยอ้ายชิบหายแล้วโอ้ยชิบหาย เฮ้ยม่วง อะไรนะเออไม่ว่าไง อะไรเนี่ยฮะแม่งนายทำแผนใช่ไหม ไม่ใช่หรอกแค่ไปตรงนี้ไงนี่แหละคือปัญหา เราคบกับเพื่อนม่วงแล้วไงเราอะจึ๊บโอ้โห มีแผนร้ายอะไรเปล่าอะจึ๊บอือหือจึ๊บอือหือจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหจึ๊บอือหือใจแรกอะจึ๊บอือหือโอเคอะจึ๊บอือหืออะจึ๊บอือหือจึ๊บอือหือฟัดกันแม่โอ้โหจึ๊บอะจึ๊บนี่สายตาคาราเต้ปั๊บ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 อือหือ โอ้ไม่นะโอ้โห
โอเค ม่วง สั่งไปได้เลย
ครับท่านนายพล โอ้โหไปก่อนละโอ้ย
เฮ้ยนี่มัน เฮ้ยนี่มันไอตัวนี้นี่หว่า
ว่าแป้งเลย อาจิบาบโอ้โห ว่าแม่งเลยเวรกรรม อาจึบ
โอเค
ว่าแม่งเลย
จึ๊บอือหือโอเค
อาจึบ วางแม่งเลย
จึ๊บโอ้โห โอเค อยากเอาไหมอยากเอาไหม โอเค
โอเคข้าประตูแม่งเลยโอ้โห
อือหืออ้าวนี่มันด่านเดิมนี่หว่า แล้วเอ้ยมันแทงเข้าใจนี่จื้อ
บเอ้ยว่าไงแดงว่าไงส้มโอเคว่าไงว่าไงแดงว่าไงส้มโอเคเฮ้ยไปก่อนละกันนี่แน่อะจึ๊บอือหือโอเคไปก่อนละกันว้า เอ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย อะจึ๊บโอ้โหเห็นแล้วมันวาบยังไง มันวาบตรงข้างล่างแหละ โอเคอะจึ๊บอะจึ๊บอือหือไปก่อนละกันโอ้โหมันวาบข้างล่างด้วยว่ะโอเค ใช้นี่แหละ ตาเป็ดช่วยได้ด้วย จึ๊บโอเค อ่ะ เอายังไงดีวะเนี่ยโอเค สั่งอ่ามันลบออกโอเคลบออกก็ได้ เอาออกแล้วกันโอเค โอเคไปก่อนแล้วกัน เอ้ยมาไงโอ้ยมันลื่นลื่นโอเคมาไง มาไงส้มโอเคมาไงโอเคอะจึ๊บโอเค เอาสองอันพังแม่งเลยอะจึ๊บเอาไปแล้วโอเค ดูซิว่าจะทำยังไง โอเค โอเคเอาสามภาษาละกันประตูมิติอาจจะไม่ได้เนี่ยอะจึ๊บโอ้โห โอ้โห นั่นแหละ แม่งโผล่เป็นอินเดียนาแล้วมึงเนี่ย ทางก็เลทรายเวรกรรม โอ้โหไปก่อนเลยกันไอ้จึ๊บอะจึ๊บโอ้โหโอเคตั้งเอาออกก่อนโอเคไปเลยไปเลยไปเลยส้มไปเลยไปเลย ไปเลยฟ้าโอเค ไม่ก็ไปก่อนแล้วกันไม่ไปแล้วไปแล้วโอ้โหจะไปนี่แหละ จึ๊บไปแล้วอันนี้ประตูนรกอยู่ด้านหน้าโอเค สั่งกองกำลังโจมตีไปเลยอาจารย์มาปลุกไปก่อน เออ โอเคขังแม่งเลยจะไม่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 อาเจ้าโอ้ยไม่ไหวเว้ย อ่า เหงาอยู่ทีนี้ เออใช่ใช่เขียวเปล่าเนี่ย ใช่เขียวเปล่าเอ้ยใช่ใช่ใช่โอเคมาไง โอ้นายขอบคุณมาก ที่เราติดคุกกัน เดี๋ยวทางออกก็เดี๋ยวทางหาทางออกได้เลย อืม อืม ตอนต่อไปอัน
ใหม่ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เย่